ถ้าเพื่อนๆแชร์คลิปจาก YouTube ไปยัง Facebook แล้วรูปปกไม่ขึ้น คลิปนี้ผมมีวิธีแก้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ วันนี้อยู่กับเทคนิคการใช้มือถือครับ หลายๆคนเคยประสบปัญหาเวลาแชร์คลิปจาก YouTube ไปยัง Facebook แล้วรูปมันไม่ขึ้นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นแต่ข้อความและก็ลิงก์นะครับ เดี๋ยวเรามาหาวิธีแก้ไขในคลิปนี้กันครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกค้างตรงลิงก์นะครับ แล้วก็กดคำว่าคัดลอกได้เลยครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ โดยเราจะเข้าไปที่เว็บ developer dot facebook dot com slash tool slash debug นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วนำลิงก์ที่เราคัดลอกมาใส่ตรงนี้นั่นเองครับ เมื่อเพื่อนๆวางลิงก์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีปุ่มนี้โผล่ขึ้นมาครับ เป็นปุ่ม Scrape อีกครั้งนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปนะครับ อาจจะกดครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีรูปขึ้น แต่ถ้ายังไม่มีรูปขึ้นเราก็สามารถกดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีรูปขึ้นนะครับ เมื่อ Facebook ได้ทำการแก้ไขลิงก์ของเพื่อนๆแล้ว จะขึ้นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะแชร์คลิปจาก YouTube ลง Facebook แล้วก็มีรูปภาพได้ทันทีครับ เดี๋ยวทดสอบไปแชร์ลิงก์กันดูครับ เข้าไปที่ YouTube นะครับ แล้วก็กดแชร์ เลื่อนหาเพิ่มเติม แล้วก็เลือกเป็น Facebook นะครับ เท่านี้รูปภาพของคลิปเราก็จะขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถโพสต์ Facebook ไปตามที่ต้องการได้เลยครับ นี่ก็เป็นการแก้ไขปัญหาสำหรับการแชร์คลิปจาก YouTube มายัง Facebook แล้วไม่ขึ้นรูปปกนั่นเองครับ แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันจะไม่ได้เป็นกับทุกคลิปนะครับ นานๆจะโผล่ขึ้นมา แล้วเพื่อนๆก็รู้สึกกังวลใจว่าเวลาแชร์แล้วมันไม่มีรูปภาพนั่นเองครับ ลองเอาวิธีนี้ไปแก้ไขได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ